สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ช่องสวนมุมไม้บ้านนะครับ ก็จะพามาชมต้นไม้นะครับ มาอัปเดตราคาต้นไม้ ที่ตลาดเซวันโคราชนะครับ วันนี้ผมก็จะมาอัปเดตไม้แปลกไม้สะสมนะครับ ที่ร้านพี่กุ้งกันนะครับ ว่ามีอะไรมาบ้างนะครับ มีแต่สวยๆทั้งนั้นเลยนะครับ
ไม่รู้อะไร
โอ้โห เดี๋ยวให้ชมแบบ น้ำย่อยน้ำย่อยก่อนนะครับ สวัสดีครับพี่กุ้ง
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับพบกันอีกแล้วครับ ทุกอาทิตย์นะครับพี่กุ้งก็จะมาขายที่เซวัน
ทุกมาทุกวัน
มาทุกวันเสาร์นะครับพี่แต่อาจจะคลิปลงช้านิดนึงนะครับ
ไม่เป็นไรครับ
ครับ พี่กุ้งขอเบอร์ติดต่อหน่อยครับ
เบอร์ติดต่อนะครับศูนย์ เก้า หก หนึ่ง เก้า หก หนึ่ง ห้า เก้า สี่ครับ
ครับเบอร์นี้ add ไลน์ได้นะครับผมทัก
เบอร์นี้ add ไลน์ได้เลยครับโทรมาสอบถามดูแล้วก็ได้ครับ
ครับผม
เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยเนาะเริ่มตั้งแต่ต้นไม้ต้นนี้เลย
ต้นไหน
อันนี้เป็นอะโลคาเซีย ไอตัวนี้เป็นชิ
เป็นบอล
วิลเลียม
ชิคาโก้ครับตัวนี้ตัวนี้เป็น
อ๋อชิคาโก
ชิคาโก
ชิคาโก้ครับ
้ครับ
อ่า
วันนี้ค่าส่งคิดยังไงครับ
ก็เริ่มที่ แปดสิบบาทครับเริ่มแปดสิบบาทเพราะว่าตัวนี้มันยังเบาอยู่
แปดสิบบาทเหมือนเดิมนะครับ ครับ
น้ำหนักยังเบาอันนี้เริ่ม อันนี้อยู่ที่ร้อยห้าสิบ
หนึ่งร้อยห้าสิบสูงมากนะครับ
ครับกระถาง
สูง
ใช่ใช่ไม่อยากเปลี่ยนกระถางเดี๋ยวเสียค่าส่งเยอะ
สูงเกือบ ใช่ครับ
ก็เลยเอากระถางเล็ก
ยิ่งกระถางน้ำหนักเยอะ เยอะก็ค่าส่งแพงนะครับ
เนี่ยอย่างนี้อันนี้คือพุดกังหันเนาะ
พูดกันหันด่างค่ะ
พุดกังหันด่างครับ อันนี้อยู่กระถางละ หนึ่งร้อยเนาะได้ไหม
หนึ่ง
ไม่ถึงอะค่ะลดให้ลูกค้าเป็นเจ็ดสิบแล้วกันค่ะ
ไม่ถึงนะครับ อ่าเจ็ดสิบ
เจ็ดสิบบาทโอ้ราคาดีมาก
ครับ เนี่ยเจ็ดสิบบาทพุดกังหันมีสองกระถางครับเนี่ยมันก็ออกมาเป็นอย่างเงี้ย
คือไซส์ใหญ่นะครับ
เปลี่ยนกระถาง
ครับ
คือเราไว้ร่มหน่อยแต่ว่าถ้าไว้แดดเนี่ยมันก็จะด่างเยอะกว่านี้
จะขาวกว่านี้ใช่ไหมครับจะสวยมากมากเลย
จะขาวกว่านี้ครับ อันนี้มัน อันนี้เราหยิบมาจากในร่ม
ครับ
เพราะช่วงนี้ฝนตกมันไม่ค่อยได้โดนแดดครับเนี่ยกระถางเจ็ดสิบมีสองกระถางนะครับ
อันนี้
อันนี้เป็นคุดขาว
เล็บคุดขาวอันนี้ก็เจ็ดสิบค่ะ
เรียกคุดขาว
เจ็ดสิบบาท โอ้ไซส์ใหญ่มากนะพี่เปิ้ล
ครับกระถางละเจ็ดสิบบาท
นี่นะครับ ไซส์ประมาณ
ลากเลิก
แปดสิบเซนได้
เราให้ดูรากว่าคือเราไม่อยากจะเปลี่ยนเขานะคือเอาไปก็เปลี่ยนกระถางเขาก็จะพุ่ง
เปลี่ยนถ้าเปลี่ยนเดี๋ยวค่าส่งแพง
เพราะเพราะตอนนี้เขาเขาเริ่มนั่นแล้ว
ใช่ครับ เล็บคุณนี่อย่างนี้เขากินได้ไหมครับ
กินได้ค่ะ
บางคนเขาไปทำกับข้าวนะเขา
กินยอด
กินได้นะครับ
กินยอดเขาไปกินยอดกินน้ำพริกได้ใช่ประมาณนั้นแหละ
เหมือนคล้ายๆโกศลนะครับโกศลเราก็กินกันนะครับ
ประมาณนั้นครับ อันนี้เป็นข่าด่างเนอะ
คาดาง
เนี่ยเมื่อก่อนจะแพงมากแต่นี้ว่าฟอร์มสวยแล้วอันนี้อยู่ที่ร้อยห้าสิบบาท
โอ้ราคาดีมากนะครับ
กระถางแปดนิ้วแปดนิ้ว
แล้วคือแบบมีหน่อมีลูกมี
ครับ
อันนี้
หลานเยอะแยะเลย
กอเป็นกอแล้วกอใหญ่แล้ว
อันนี้จะขายยังไงมันยังไม่ได้ตั้งเลย
อันนี้คือ อีพีใบพายตัวนี้ใบพาย
มีพี่ไฟด่างเหลือง
ครับใบพายด่าง ตัวนี้เอาแบ่งปันกันเนอะอยู่ที่ร้อยหนึ่งหนึ่งร้อยบาทครับ
หนึ่งร้อยบาทนะครับโอ้เมื่อก่อนแพงมากนะครับไซส์นี้ไม่ได้นะครับราคา
แพงมากเมื่อก่อนหายากครับลายมันยังสวยอยู่ ข้างหลังเป็น
อันนี้คือเล็บคุดใบกุหลาบ
เล็บคุดใบกุหลาบโอ้ไซส์ใหญ่มาก
ค่ะ เอาเอาดอกกุหลาบไปติดก็จะเหมือนเพราะใบมันเหมือนกุหลาบ
ครับ
อันนี้ก็เจ็ดสิบค่ะ
เจ็ดสิบบาทไซส์ใหญ่มากนะครับ สูงเกือบเมตร
อันนี้เป็นองุ่นทะเล
อันนี้องุ่นทะเล
เหมือนทะเลอันนี้คือ
องุ่นทะเล
เป็นไม้มงคลไม้
ไม้ไม้โชว์ใบไม้ฟอร์มใบ
ประดับ โชว์ใบแล้วก็ฟอกอากาศได้ไหมครับตัวนี้
ครับ ได้อยู่
ฟอร์มลีลาเขาสวย
ครับ คือถ้าเราไว้ภายในเนี่ย เราต้องให้โดนโดนแสง
ครับ
ให้มีแสงอ่ะตัวนี้ไม้ฟอกอากาศ
เขาก็จะคล้ายยางอินเดียใช่ไหมครับพี่
ใช่ประมาณนั้นนะครับ ประมาณเดียวกัน
ราคาเท่าไหร่
ตัวนั้นอยู่ที่ร้อยห้าสิบครับ
หนึ่งร้อยห้าสิบบาท
แล้วก็ถางใหญ่แล้วสูงแล้ว
ลงดินได้แล้ว
ตัวนี้ก็จะเป็น Song of India เนาะ Song of India อันนี้แปดสิบบาท
แปดสิบบาทนะครับ
ครับ Song of India
แล้วก็มีตัวนี้
เออ
ขา
ตัวนี้เป็นคล้า อันนี้คล้าอะไรไม่รู้ตัวนี้ พี่ก็จำไม่ได้แล้ว
จำไม่ได้แล้ว
อันนี้เท่าไหร่นะ
ร้อยห้าสิบ
ร้อยห้าสิบครับเป็นคล้า
หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ
ใหญ่
ก็แปดกระถางแปดนิ้วแล้วก็ใหญ่เออ
ผมก็ลืมชื่อเหมือนกันนะครับถ้าลูกค้า
มันมีชื่ออยู่
ไทย เอฟ ซี ท่านไหนแบบรู้ชื่อก็สามารถคอมเมนต์มาบอกได้นะครับ
ตัวนั้นเป็นเกล็ดกระโห้ด่างแคะ
เห็ดกระโห้ด่างแท้ไซส์นี้สองร้อยค่ะ
สองร้อยฟอร์ม
สองร้อยบาท
ด่าง
ใหญ่แล้ว
วันนี้ไซส์เล็กไม่ได้เอามาใช่
เอง
ไม่ได้มาพี่ไม่ได้มา
ไหมครับ ไซส์เล็กอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทใช่ไหมครับ
ใช่หนึ่งร้อยบาทครับ
ไซส์เล็กก็มีนะครับด่างสวยๆเลย
ไซส์เล็กมันจะเป็นกระถางห้านิ้ว
ครับ
ครับ คอย
หอยญี่ปุ่น
ตัวนี้คอยญี่ปุ่นด่าง
ครับ
ตัวนี้คอยญี่ปุ่นด่างอยู่ที่
หอยญี่ปุ่นอย่างเอาไปเจ็ดสิบแล้วกัน
เจ็ดสิบบาท
ครับ
ราคาดีมาก
ราคาที่เริ่มต้นเลยในเจ็ดสิบบาท
สวยมาก
มันมีหลายกระถางอยู่ตัวนี้ครับ
สวยมากมากเลยนะครับ
ตัวนี้เป็น
เอาวีโกเนียมาล่อผมอีกแล้ว
บีโกเนีย
<laughs> ผมอยากได้อีกแล้ว
ตัวนี้เขาจะเรียกเป็นกรแดงหรืออะไรสักอย่างนะครับ
ไม่ใช่ค่ะเลือดมังกรจะเป็นอีกตัว
เออ
สวย
นึง
ตัวนี้จะเป็นอะไรไหมชื่ออะไร
มาก
จำไม่ได้จำได้
เป็นบีโกเนียแบบ
ครับคุณบีโกเนียมันมีเยอะมีเยอะ
เป็นต้นนะครับตัวนี้
ครับเป็นต้น
ค่ะ
เป็นต้น
เป็นเถาต้น
เท่าไหร่อ่ะ
เท่าไหร่ดีครับ
เอาหนึ่งร้อยครับแบ่งกัน
หนึ่งร้อยบาทโอ้สวยมาก
ครับมีดอกมีดอกก็สวยอยู่ตัวนี้
เนี่ยครับชอบชอบดอกก็สวยมากเลยนะครับ
แล้วก็มาอันนี้ข้างในก่อนนะ อันนี้มี
ว้า
ขี้เกียจเอาไปแยก
Golden Flame
โกลเด้นเฟรมโอ้
เจ
แต่หนักนะ เนี่ย
Golden Flame หรือเจดีทองอะครับ
ค่าส่งอื่นเลยพ่อดู
ตัวนี้หกร้อยมีสี่กอ
ค่าส่งอื่น
ก็คือเอาแยกกับคุ้มเลย
อย่างสวยสมบูรณ์เลย
ครับ
หกร้อยบาทตอนนี้ไป
หกร้อยบาท
มีสี่
แยกขายได้เลยนะครับ
ถ้าพี่แยกพี่ก็ขายกระถางละสองร้อยอยู่แล้ว ครับ
ใช่ครับ
มีสี่ยอด
เพราะมีสี่ยอด
มีสี่ยอดนะครับหกร้อยบาทมาโยอีก่อนครับ
มายุอีเอาแปดสิบจะเอาเจ็ดสิบดีกว่าราคาที่มาตรฐานจะได้จำได้ได้
ใช่เจ็ดสิบ
เจ็ดสิบบาท
เจ็ดสิบบาทนะครับ
ครับ
มาเยอะอีกที่บ้าน
อันนั้นขิงเนาะ
ขิงด่างครับ
ขิงด่างขาว เอาราคาเดียวกันเจ็ดสิบบาท
ค่ะเจ็ดสิบ
เจ็ดสิบบาท
ที่ คนคนส่งก็จะได้จำง่ายๆ
ครับโอ้จัดโปรเจ็ดสิบบาทนะพี่วันนี้ <laughs> มันโปรเจ็ดสิบบาทโอ้ย
ตัวนั้นมันเป็นนำเสนอมาสองตัว
อยากโชว์อันนี้ยังเลยเพราะว่าสวยมาก
สองกระถางครับตัวนั้นเป็น เกลเลียที่สวนมีเยอะแต่ตอนนี้มันช่วงที่ออกดอกเรามาเอาเอามาแบ่งกัน
อุ้ยสวยมาก
ครับ
เขาเรียกลองจอน
ครับ
ตัวนี้เป็นลองจอนเกลเลีย
ตัวนี้เป็นสายพันธุ์ลอนจองใช่ไหมครับ
ออสเตรเลียครับชื่อเขา
ชื่อลองจอน ก็จะมีหลายสายพันธุ์
เดี๋ยววันหลังผมจะพาไปชมที่สวนพี่กุ้งนะครับ
มันจะมีมันจะมีร่วม
ครับ
จริงๆของเกลเลียแล้วก็มีสามสามสามสายสามร้อยสายพันธุ์
ที่บ้านมี
สีอะครับแต่ว่าเราก็สะสมอยู่ประมาณสิบกว่าสายพันธุ์
โอ้สวยมากๆเป็นไม้จัดสวน
นี่คือหนึ่งในสายพันธุ์สายพันธุ์ที่ว่ามีดอกที่สวย
ครับ
ก็จะออกดอก
สวยมาก
ตัวนี้ออกดอกตลอด ดอกเขาสวยอยู่เขาเรียกลองจอนตัวนี้เป็นลองจอนเกเรียลองจอนไม้ออกออสเตรเลียครับตัวนี้
ดอกขึ้นเต็มเลยนะครับ ตัวนี้ราคาเท่าไหร่ครับ
มีสองรา
เริ่มที่หกร้อยตัวนี้แปดร้อยใหญ่หน่อย
ตัวนี้หกร้อยบาท
ครับ
หกร้อย
อันนี้คือแบ่งราคาแบ่งปันแล้วเพราะขายในเฟซมันจะแพงกว่านี้อันนี้เราเอามา
ครับ
ส่วนแปดร้อยเดี๋ยวเดี๋ยวยกให้
เซฟวันแล้วก็แบ่งกัน แปดร้อยก็ใหญ่นะครับคือฟองเขาใหญ่แล้ว
สูงประมาณเมตรยี่สิบได้ไหมครับ
ใช่เมตรยี่สิบตัวนี้ประมาณ
ตัวนี้เมตรยี่สิบบาท
ฟองเขาจะสวย
ใหญ่มากๆเลยนะครับ
ครับเวลาออกดอกเนี่ยออกก็จะออกสะพรั่งอย่างเงี้ย
นี่ดอกอ่อนเป็น
เนี่ยอะไร ดอกก็สวย
สวยมากๆเลย
ลองจอตัวนี้
ชอบแดดร้อยเปอร์เซ็นต์เป็นไม้แดด
อ่าแดดร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ถ้าอันใดอยากแบบเอาไปจัดสวนหน้าบ้านสวยๆนะครับ
เป็นส่วนมากเขาจะทำเป็นไม้กระถางไม้ฟอร์มไม้ไม้หลักไม้ไม้หลักไม้รอง
ครับ
แล้วก็จะมาตัวนี้
หัวใจเศรษฐี
แอนโทเลียมเอาหัวใจเศรษฐีตัวนี้เอาสองร้อยก็พอครับ
สองร้อยบาทันะครับ
สองร้อยห วใจเศรษฐี แล้วก็จะมาเป็นมะละกอ ฟิโลมะละกอ ตัวนี้อยู่ที่สองร้อยห้าสิบฟิโลมะละกอครับ
สองร้อยห้าสิบบาท พร้อมกระถางที่สวยแบบนี้นะครับ
พร้อมกระถางสวยๆคือมันแพงพี่กระถางด้วยแล้วครับกระถางก็ห้าสิบบาทแล้วเราก็เลยบวกเข้าไปด้วย
ครับ แล้วก็มีบนกระดาษด้วยนะครับ
อ่าบกระดาษ
กระดาษเท่าไหร่เจ็ดสิบป่ะคะ
ใช่เจ็ดสิบบาทเจ็ดสิบบาทพอ
เจ็ดสิบบาท สูงยาวเข่าดี
แต่มันเป็น half ด้วยตัวนี้มันคือความสวยของเขาก็คือที่ได้ที่ half
สวยมาก
ตัวนี้ก็เป็น half นะครับแต่ว่าถ้าเลือก
ด่างยางย่างเลย
ตัวนี้ก็จะเป็นตระกูลสน
ส่วนยอดทองไหมครับตอนนี้
แซมทองเขาเรียกสนแซมทอง
ครับ
สวนแซม
เสน่ห์ของเขาคือที่ยอดเขาจะเป็นอย่างเงี้ย ช่วงนี้เขาโดนฝนเขาจะช้ำหน่อย จริงๆถ้าเขาไม่โดนฝนเนี่ยเขาจะไม่เป็นอะไรเท่าไหร่หรอก
ก็คือเขาก็เป็นไม้ด่างใช่ไหมครับ
หากไม้ด่างที่ยอดยอดเขาจะเป็นสีทองทองอย่างเงี้ย
ไม้ครับ
คือยอดใหม่เขาจะออกมาจะเป็นสีทองทองตัวนี้เป็นสนบูเนาะ
ตัวนี้ราคาเท่าไหร่ครับพี่สน
ไม่ไม่ใช่สนบลูอันนี้ร้อยหนึ่งค่ะ
อันนี้ร้อยหนึ่งนะครับ
อันนี้เป็นสน มันจะเป็น blue wave อ่ะมันจะเหมือน blue แต่ว่ามันจะกลางๆอ่ะ
ครับ
ไม่เลื้อยนะคะแต่จะกลางๆ
อันนี้เก้งก้างนิดนึงแต่เขาออกเป็นสีบลู
สวยมากครับสวยมากๆเลย
ใบเขาจะออกเป็นสีบลูตัวนี้เท่าไหร่เนี่ย
อันนี้ร้อยห้า
หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ
ร้อยห้าสิบ ครับ ก็มาวาสนาตัวนี้เนาะพี่ก็จำไม่ได้สีจะสีเขาสวยอยู่ เพราะว่าไอตัวเรามีสีขาวเราขายไปแล้วตัวนี้มันสีเหลือง
ครับ สีขาวปิดหมดเลยใช่ไหมครับ
มีหมดเลยครับ
หมดแล้วค่ะ
โอ้โห
ช่วงที่ผ่านมาคือแย่งกันอ่ะเพราะ
ทำไม่ทัน
ปังมังครับ
ว่าตัวนั้นตัวนั้นจะไม่ค่อยมี
แล้วก็เน่าไปสองกระถางเสียดายมาก
เพราะวันนั้นมันมันมาแล้วคนแย่งกัน ตระกูลวาสนานี่คือไปหมดแล้วตัวนี้ก็ยังสวยครับตัวนี้ราคาอยู่ที่สองร้อยบาทยังหายากอยู่เหมือนกัน
อันนี้ก็สวยนะครับ สองร้อยบาทครับ แล้วก็มี
แล้วก็มามา
เล็บคุด
เล็บพุด
อันนี้ใบบิด
ครับ
เราเคยเอามาหยิบเงินมาแล้วเนาะหยิบเงินมันจะเป็นก้อนๆเหมือนก้อนเมฆนี้ใบบิดเสน่ห์ของเขาคือเขาจะบิดประมาณเนี้ย
ครับ
แต่ตัวนี้โตเร็วมีมาสองยอด ตัวนี้เอาอยู่ที่ หนึ่งร้อยก็ได้ครับแบ่งกัน
หนึ่งร้อยบาทครับไซส์ใหญ่เลยนะครับ
แบ่งกัน มีสองมีสองต้นนะครับเนี่ย เอาไปแยกได้ ตัวนี้เป็นกุ้ง
กำ
กุ้ง
ก้ามกุ้ง
กุ้ง
กล้ามกุ้งกล้ามกุ้งธรรมดาไม่ไม่ด่างตัวนี้ไม่ด่าง
ธรรมดา
ครับ
ตัวนี้อยู่ที่เจ็ดสิบบาท
เจ็ดสิบบาทนะครับ
แบ่งกัน เพราะคนขายจะได้จำได้ด้วยว่าราคาเริ่มต้นที่เจ็ดสิบบาท
ครับ
ตัวนี้เป็นอะไรนะแม่
อ๋อ อันนี้ไพรดำ
ไผ่ดำ
ไข่ดำหัวกินได้ไหมครับ
จะอยู่ในตระกูล
กินได้ค่ะไพรดำ
ได้อยู่ในตระกูลว่านนะครับหัวมีหัว
อันนี้ทำเองของแท้
ดอกเขาจะเป็นเหมือนต้นดอกกระถือดอกไอ้เนี่ยเป็นต้นก้อน
เนื้อเขาจะออกสีม่วง
ก็คือเนื้อเขาจะออกม่วงๆเนื้อ
ใช่เขาแต่เขาเรียกไพรดำ
ครับ
ดอกเขาจะเหมือนดอกกระทือ
เมื่อคล้ายๆดอกกระถือกลมๆเหมือนกระบองอย่างนั้นนะครับ
ครับ ตอนนี้ราคาเท่าไหร่ครับ
เจ็ดสิบแล้วกันค่ะ
เจ็ดสิบบาทนะครับ
ราคาอยู่ที่เจ็ดสิบบาทวันนี้โปรเจ็ดสิบแล้ว
<laughs> หนึ่งจัดโปรเจ็ดสิบบาทนะครับ
ครับ
แล้วอันนี้
อันนี้ดาราลาย
วาสนาดารา
ตัวนั้นอยู่ที่สามร้อยห้าสิบ
สามร้อยห้าสิบ
เพราะว่าเมื่อก่อน
โอ้นี่
นะครับ
เราขายสามร้อยเนี่ยแต่ตอนนี้เราสามร้อยห้าสิบก็คือมันใหญ่ขึ้นมาแล้ว
ยังราคานี่ยังราคา
โอ้ยราคาดีมากครับ
ครับ ฟอร์มเริ่มใหญ่แล้วต้องเปลี่ยนกระถางแล้ว
ตอนเอ่องานพืชสวนโลกที่ที่อินโดนะคะเขาขายเป็นพันเลยนะคะ
ครับตัวนี้ยังเป็นไม้ใหม่อยู่นะครับ
เสน่ห์ของเขายัง เป็นไม้ที่ที่ยังยังทำจำนวนไม่ค่อยได้ตอนนี้ครับยังน้อยอยู่
อันนี้เอ่อวาสนา
วาสนาละ
ใบบิด
ใบบิดตัวนั้นใบบิด
วาสนาใบบิด
ครับ
ค่ะ อันนี้ร้อยห้าสิบค่ะ
เท่าไหร่แม่ ร้อยห้าสิบครับ
หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับไซส์ใหญ่เลยนะครับ
แล้วก็มา อันไหนดี
นี่อันนี้อันนี้ อันนี้คือ
สาวสัน
สาวสันทรายด่าง
สาวสันทราย
มันจะมีแต่กระถางใหญ่ๆแล้วนี่มีหลงมากระถางหนึ่ง
อันนี้เรา
เอาร้อยห้าสิบ
ร้อยห้าสิบครับ
หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับแล้วก็มีข่อยด่างด้วยด่างสวยมาก
ราคาเดิม
ตัวนี้เขาเรียกด่างขาวตัวนี้หายากอยู่เหมือนกัน
สวยตัวนี้แพงมากเลยนะครับที่มาแรกๆครับ
ครับ ตัวนี้ยังแพงอยู่ครับ ตัวนี้ขายอยู่เท่าไหร่ครับ
สองร้อยห้าสิบค่ะดูโคนใหญ่แล้วนะคะเลี้ยงมานานแล้ว
สองร้อยห้าสิบบาทนี่นะครับ
อันนี้เราตัดเราตัดไล่ฟอร์มเขาเนี่ยคือส่วนหนึ่งเราตัดไล่ฟอร์มให้เขาเตี้ยไว้แล้วเขาแตกจะแตกมันจะสวยเพราะว่าถ้าเราปล่อยให้มันเป็นอย่างเงี้ยมันจะยอดยอดมันจะเป็นยาวๆออกไปแล้วมันจะไม่ค่อยสวย
โคนใหญ่ ครับ
คือตัดให้มันหยีอ่ะแล้วง่ายๆคือให้ฟอร์มมันมันนั่น
อืมลายดีมากๆเลยนะครับ
ใครที่ยังไม่มีหาซื้อได้นะครับตัวนี้สองร้อยห้าสิบไม่แพง
ครับ
ตัวนี้ก็ยังเป็นเอ็มญี่ปุ่นเนอะตัวนี้ราคาอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาท
หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ
ครับ
อาทิตย์หน้ามันจะขึ้นเป็น
สวยๆเลย
เป็นสองร้อยถ้าเราเปลี่ยนกระถางครับตัวนี้มันมันมันยังไม่ได้
สองร้อยแล้วนะ
ครับอ่ารีบเอฟเลย
เปลี่ยนกระถางอะไรเอง
เพราะว่ามันใหญ่แล้ว
นะครับ
ตัวนี้เป็น
เออเมตตามหานิยม
เมตตามหานิยม อันนี้เท่าไหร่แม่
เท่าไหร่น้องเจมแปดเออเจ็ดสิบแล้วกัน
อ่าเจ็ดสิบเริ่มเจ็ดสิบบาทมาเลย
เจ็ดสิบบาทโอ้วันนี้โปรเจ็ดสิบจริงๆนะครับ
เมตตามหานิยมมีอยู่ในกระถางเจ็ดสิบบาทคือว่า เขาก็ก่อใหญ่แล้วนะอันเนี้ย จริงๆแล้วเนี่ยมีสองสองสามต้นเลยไปแยกได้แล้ว อันนี้เป็น
เออเดี๋ยวก่อนนะโสมไทยด่าง
อ่าสมไทยสมไทยด่าง
สมไทยด่าง
ค่ะ
เจ็ดสิบไหมฮะอันนี้
ค่ะ
ราคาเดียวกัน
เจ็ดสิบบาทนะครับ
ครับ ตัวนี้ก็จะเป็น คอยอินโดหรือว่า
ก็เจ็ดสิบ
อีกชื่อหนึ่งคืออะไรนะ
เออเขียวสุรัตน์จ้ะ
เขียวสุรัตน์ครับเขียวสุรัตน์ด่าง เขียวสุรัตน์ด่างหรือว่าคอยอินโดฟาร์มนั่นก็คือเขามีความสากของเขาอยู่ในตระกูลคอยครับ
สวยจังเลยครับ ครับ
ทีนี้ก็เจ็ดสิบนะครับ
เจ็ดสิบบาทเช่นเดียวกันนะครับ
ครับเจ็ดสิบบาท อันนี้มันเมื่อก่อนเราขายอยู่แปดสิบเนาะเราลดมาเจ็ดสิบบาทเท่ากัน
อ่าเจ็ดสิบบาทนะครับ
อันนี้ก็เหมือนกัน
เจ็ดสิบ
ราคาเดียวกันครับเจ็ดสิบบาท
เจ็ดสิบบาทที่ประวานด่าง
อันนี้ อันนี้เป็น
อันนั้นขอร้อย
พัดวี
พัดวีนะครับ
<laughs> มันหายาก
พระพัดวีพัดวีอยู่ที่หนึ่งร้อยบาท
พัดวีไม่ค่อยมีในตลาด
ไม่ค่อยไม่ไม่มีใครเอามาขายนะครับ
เรามีพัดโบกพัดโบกมันจะกลมๆเป็นลายๆทีนี้เป็นพัดวี
ครับ
พัดวีขอร้อยหนึ่ง
พัดวีหนึ่งร้อยบาทครับ
หนึ่งร้อยบาทครับ
ครับ อันนี้ที่สวย
อันนี้สวยมาก
น้ำทอง
ลายน้ำทองอันนี้ลายน้ำทองตัวนี้น้ำเรียกน้ำทองน้ำทองอยู่ที่ไหนแม่ สองร้อยได้ไหม
ไม่รู้ สองร้อย
ครับสองร้อยครับ
สองร้อย
ราคา
น้ำทอง
บาทนะครับ
เดิม
นี่เรายังขายราคาเดิมแต่เราเลี้ยงมานานแล้วนะฮะเนี่ยลายน้ำทองสองร้อยบาทสวยอยู่
แล้วก็เอาด้านในตรงนี้ก่อนเลยครับ
ครับ ตัวนั้นเป็นมุจลินด่าง
มุจลินด่างค่ะดอกสีชมพู
ตอนนี้ผมเห็นเคยเห็นต้นใหญ่แล้วนะครับสวยมากๆเลย
สวยแล้วดอกเขาจะสวยๆเขาด่างด่างคือด่างเสถียรแล้วคือถ้าเป็นอย่างนี้เลยมันมีทั้งเขียวแต่ตัวนี้เป็นด่างเหลือง
อันนี้ร้อยหนึ่ง
หนึ่งร้อยบาทครับกระถางหนึ่งร้อยบาทครับ
ต้นละหนึ่งร้อยบาทนะครับแล้วก็มี
อันนั้นเป็น
จันตะโคลบ
จันทโคลบอันนี้มีลูกค้าเอามาให้ดูไม่รู้ว่าเขาจะใช้จะชอบหรือว่าจะมาหรือเปล่าไม่รู้นะ
อ๋อตอนนี้มีลูกค้า
ครับ แต่ว่าเราเราก็ไลฟ์ขายเพราะว่าในในในที่บ้านเรายังมีอยู่จันทโคลบอยู่ที่ราช
นัดดูครับ
ตัวนี้เอาสองร้อยดีกว่าเพราะยังหายากอยู่
ครับราคาสองร้อยบาทนะครับ
ครับแล้วเราเปลี่ยนกระถางสูงแล้วครับ ตัวนี้เป็นแอนทูเรียมเป็นบราวนี่
มีน้ำจืดไหม
ตัวนี้เป็นบราวนี่
ไม่ได้เอามาค่ะ
แอนทูเรียมบราวนี่ตัวนี้อยู่สามร้อยห้าสิบ
<laughs> ไม้เลื้อยไม่ค่อยได้เอา โอ้ไม่ไม้เลย
อันนี้เป็น
อันนี้สวยจังเลยครับ
เขาเรียกอะไรออริกาซัม
ตระกูลออริกาซัมแต่ว่าเขามีชื่อเรียก
ออริกาซัม silver ตัวนี้เรียกออริกาซัม silver เพราะว่าหน้าเขาจะเป็นสีเงินเงินเป็นลางๆตัวนี้
สวยมาก
ออกใหม่ๆก็จะเป็นสีชมพูครับ
ล่องลึกด้วยนะคะถ้าออกใหม่จะเป็นสีชมพู
กอเขาใหญ่เลยนะพี่ไม่ได้แยกก็ขายทั้งกออย่างนั้นเลยครับอันนี้อยู่ที่แปดร้อยบาท
โอ้แบบ คุ้มมากนะครับแปดร้อยบาท
คือคือใหญ่แล้วเอาไปเอาแยกได้เลยครับออริกาซัมหน้า
ใช่ใหญ่มาก
silver
ครับแล้วก็มาที่
ตัวเป็นมะเดื่อชิง
ครับ
มะเหนือชิงด่าง
มะเดื่อชิงด่างตัวนี้ครับ
มีสองยอดนะครับต้นนี้
สองยอด
ใช่สองยอด
อันนี้เป็นกิ่งตอนที่เราทำเองนะครับตัวนี้ ตัวนี้เอาอยู่ที่ร้อยห้าสิบก็ได้ครับ
หนึ่งร้อยห้าสิบบาทโอ้ยราคาดีเลยครับ
ครับยังหายากอยู่ตัวนี้จริงๆเขาขายกันราคาราคาแพงอยู่แต่เราขายราคานี้เลย ตัวนี้เป็น หัวใจทศกัณฐ์เนอะใช่ไหม
ใช่ค่ะหัวใจทศกัณฐ์
ตัวนี้หนึ่งร้อยบาท
หนึ่งร้อยบาทมีดอกไหมครับตอนนี้
แบ่งเลยล่ะครับ ไม่มีส่วนมากเขาจะจะสวยที่สวยที่ใบ
ไม่มีค่ะ เป็นใบประดับ
อ๋อเป็น
ครับไม้ไม้ไม้โชว์ฟอร์มใบครับ
ไม้ประดับ ก็คือเลี้ยงแดดหรือเลี้ยงแดดลำไรครับ
ลำไร
ลำไรนะครับตัวนี้
ครับ
สวยจังเลยครับ
ก็
มอนเตอร่าครับ
ครับตัวนี้เอาตัวเขียว
เธอว่าอันนี้ตัวธรรมดามาก
ครับตัวเขียว
แต่ว่าฟอร์มดีนะครับฟอร์มใหญ่มาก
อ่าใช่ฟอร์มสวยแล้วเอาภายในเอาเป็นไม้ฟอกอากาศไปครับตัวนี้หนึ่ง
เอาไปไว้ในบ้าน
ครับ
ร้อย
หนึ่งร้อยบาทโอ้ราคาดีจังเลยครับ
ครับ ตัวนั้นเป็น
เอ่อ
หูปลาช่อนเนาะใช่ไหม
หูปลาช่อน
ช่อนเออ
ใช่หูปลาช่อนด่างครับตัวนี้ก็ด่างสวยคือด่างเขาออกสีอ่ะ
ด่าง สวยจังเลยครับแบบ
ครับเพราะเขาด่างออกสีหน่อย มีสองกระถางกระถางละร้อยห้าสิบ
อยู่ข้างหลัง
มีมีไซส์เล็กไหมครับตัวนี้
ไซส์เล็กพี่มีแต่ว่าไม่ได้เอามา
อุ้ยสวยจังเลยครับ
ครับ ร้อยห้าสิบร้อยห้าสิบ
หนึ่งร้อยห้าสิบคือต้นใหญ่โตมโหฬารมาก
ต้นใหญ่ค่ะเอาต้นใหญ่ไปคุ้มกว่า
คือยิ่งตัดเขาก็ยิ่งแตกเป็นกอพุ่ม
แล้วก็เป็นไม้แดด
ใช่เขาตัดเป็นกอพุ่ม
ตัวนี้เลี้ยงแดดร้อยเปอร์เซ็นต์ได้เลยนะครับ
ค่ะได้
อันนี้ก็จะเป็นพวกตระกูลยางเนาะ
ครับ
ตัวนี้เป็นยางชมพูด่าง ยางอินเดีย ด่างชมพูเรียกด่างชมพูตัวนี้ก็แปดสิบบาท นี่ด่างขาว ด่างขาวแปดสิบบาท
แปดสิบบาทนะครับ
อันนี้เป็นกอสามต้น อันนี้เอาอยู่ที่สองร้อยเนาะใช่ไหมแม่
อือฮึ
สองร้อยครับเนี่ย
สองร้อยบาทนะครับตกต้นละเจ็ดสิบบาทนะครับ
ด่างชมพู ใช่ใช่เพราะมันมีสามต้นเป็นไม้บางคนชอบไม้เป็นกอกอไง ตัวนี้ก็จะเป็น ไม้เลื้อยอีกตัวหนึ่งที่นำเสนอว่ามันสวยความฟอร์มสวย
Yellow River
Yellow River ตัวนี้สวยอยู่ครับ
จะคล้ายๆโตเกียวสโนว์เป็นแดดร้อยเปอร์เซ็นต์
ตอนนี้มีมีดอกไหมครับ
ยิ่งยิ่ง
ไม่มีค่ะ
ไม่มีเขาความสวยเขาอยู่ที่ใบก็คือว่าใบเขาจะแข็งอยู่แล้วก็ชอบแดดถ้าแดดมากๆกันเนี่ยเขาจะด่างให้เห็นสวยเลย
ใบใบมันจะดับ
ตัวนี้กระถางละหนึ่งร้อยบาท โตเกียวสโนว์เอ้ยนั่น silver
หนึ่งร้อย ราคา เดียวกันใช่ไหมครับ
Yellow Silver ครับราคาเดียวกัน
ราคาเดียวกันนะครับสวยๆเลยนะครับแล้วก็มีภูด้วยใช่ไหมครับ
ครับ ภูกินหมาก
คุณกินหมาก
ภูกินหมากด่างนะครับ
กินได้ค่ะ
ด่างครับตัวนี้ด่างตัวนี้อยู่ที่หนึ่งร้อยบาท
หนึ่งร้อยบาทสวยๆเลยนะครับ
ครับ อันนี้ก็เป็นมะดูด่างขาว ตัวนี้เป็นดูตัวนี้ก็ขายดีนะครับตอนครั้งที่แล้วที่เราเอาขาย
ใช่ใช่มาดูค่ะฟอร์มสวย
ครับมะดูด่าง อันนี้สองร้อยครับ
สองร้อยบาทรู้ลายดีด้วยนะครับ
ครับ กระถางก็คุ้มแล้วครับ และตัวนั้นที่มันมีลูกค้าแย่งกันเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะ
อ๋อ
ผีเสื้อภูเขา
ผีเสื้อภูเขา
แต่ว่าสวยจริงนะพี่ครับสวยจริง
สวยครับเพราะคือลูกค้าบางคนยังไม่ได้เราก็มาใหม่เนาะเผื่อบางเผื่อบางคนที่ยังไม่ได้
แต่แต่ฟอร์มอันใหม่นี่มันจะสวยน้อยกว่าเรา
ใช่เพราะมันจะ
ครับ
เอาร้อยยี่สิบก็
พอมันจะ มันมันจะเตี้ยกว่าเขาหน่อยหนึ่งตัวนี้อยู่ที่ร้อยยี่สิบ
อ๋อหนึ่งร้อยยี่สิบบาท
เพราะเราเคยขายราคาร้อยห้าสิบวันนี้เรามาลดให้เอาแค่ร้อยยี่สิบ
เพราะว่าตัวนี้ไม่สวยเหมือนรอบที่แล้วเนาะพี่
ใช่รอบที่แล้วสวย
รอบที่แล้วสวยกว่า
ครับ
รอบที่แล้วสวยรอบที่แล้วมันจะยาวสูง
สวยมากครับ
ก็ปิดปิดท้ายด้วย
ปิดด้วยสิบแสนเนาะใช่ไหม
สิบแสนด่าง
สิบแสนด่างตัวนี้สวย
สิบแสนด่างนะครับ
คือสิบแสนด่างเนี่ยเขายังหายเป็นไม้ที่หายากอยู่ ไอ้ธรรมดามันยังมีทั่วไปแต่ว่าตัวด่างตัวเนี้ยมันก็ยังหายากอยู่ตัวนี้เราขายที่เท่าไหร่เนี่ย
ลายดีมาก
เอ่อสี่ร้อยห้าสิบ
สี่ร้อยห้าสิบ
สี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับ
เพราะราคาเนี่ยเราเคยขายอยู่ที่ห้าร้อยวันนี้เราจัดโปรลดมาให้
อันนี้วันนี้จัดโปรเยอะ
ก็มีประมาณประมาณนี้แหละครับ
โปรโมชั่นนะครับวันนี้มีแต่โปรทั้งนั้นนะครับ
ครับ ส่วนมากจะเป็นไซส์ที่เริ่มสิบเจ็ดสิบบาท
ครับ
นะ ประมาณนี้
หมดแล้วใช่ไหมครับพี่กุ้ง
ครับประมาณนี้ครับมีมามาแค่นี้
มีประมาณนี้นะครับเดี๋ยววันหลังจะพาไปชมสวนพี่กุ้งเนาะ
ครับ ก็อยากนำเสนอเป็นพวกตระกูลพวกเซเวเรียเนี่ยตัวนี้มันมีเยอะไม้จากสวนเรา
ครับ ครับ
เราทำเทวเลียแล้วก็ทีทรีออย
เราทำเอง ที ที อ อีกตัวหนึ่งที่เป็นไม้ฟอร์มไม้ประธาน
ครับ
ของคาริเบียน
ไม้จัดสวนประมาณนี้ครับ
ครับเดี๋ยวพาไปชมนะครับเดี๋ยววันนี้
ครับ
สิ้นเดือนสิ้นเดือน
ก็ สิ้นเดือนเนาะพี่เดี๋ยวสิ้นเดือนจะพาไปชมสวนพี่กุ้งนะครับ
<laughs> จ้ะ ไปดูเกวเลียกับ ที ที อ กันครับ
ครับวันนี้ก็ขอบคุณพี่กุ้งมากๆเลยนะครับ
ครับสวัสดีครับครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณและสวัสดีครับ
ถ่ายตัวไหนเจน
พ่อจะถ่ายคู่กับอะไรโกลเด้นเฟรมนะ